คุณลุงแกแกเป็นเบาหวานมานานนับประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาที่ประมาณ สิบ ปีหรือ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาแล้วก็สรรหาผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเช่นสมุนไพรหรือยาทุกอย่างที่ใครมาขายให้หรือแนะนำว่าดีสำหรับดูแลเกี่ยวกับเรื่องเบาหวาน เราก็ได้ซื้อมาทานทุก ทุกอย่างทุกทุกตัวผลิตภัณฑ์เลยมันก็เบาหวานมันก็ไม่ลดลงแล้วมันก็ไม่ดีขึ้น ก็ไปหาหมอแต่ละครั้งเนี่ยยาที่คุณหมอจ่ายเนี่ยมันแทบก็จะแบกกลับนะแล้วคุณลุงเขาก็ฉีดอินซูลินที่ ที่ที่สะดือด้วยเป็นเวลามาประมาณเกือบสิบปีแล้วนะคะฉีดมาวันนั้นจนกระทั่งวันนี้ก็ยังฉีดอยู่ ไปหาหมอทีนะคือยานี้ไม่ต้องทานข้าวเลยทานยาแทนข้าวได้เลยคือเยอะมากเป็นถุงๆเห็นแล้ว เห็นแล้วมัน มันน่ากลัวแล้วทีนี้ก็หลังจาก หลังจากที่เมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยนะ คุณลุงแผลแผลจากการอักเสบคือคุณลุงก็เป็นอาชีพคือขับแท็กซี่ที่สนามบินดอนเมือง อาชีพแกต้องคืออาชีพบริการค่ะบริการ ผู้โดยสารที่ดอนเมืองที่สนามบินดอนเมืองด้วยวัยแกหกสิบเจ็ดแกจะมายกกระเป๋าของผู้โดยสารแต่ละท่านเนี่ยบางครั้งมันก็ใบใหญ่ แกจะต้องลากๆถูๆบ้างตาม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 สถานการณ์นะ แล้วกระเป๋ามันจะไปขูดที่ที่หน้าแข้งแกสองข้างค่ะในหน้าแข้งแกปัจจุบันเนี่ยแผลแกเยอะมากเลยนะแบบแบบดำดำด่างๆอ่ะบางอันก็แห้ง และล่าสุดนี้แผลแผลที่โดนจากกระเป๋าลากเนี่ย ขนาดมันถูข้างนอกกางเกงนะข้างในมันยังมันยังแผลถลอกเลยนะเพราะว่าพอได้แกกินยาแผนปัจจุบันมานานแต่สังเกตได้ว่าคนที่กินยาโรงพยาบาลนานๆผิวจะบางนานนับนับสิบยี่สิบปีผิวจะบางมากโดนตรงไหนหนังก็จะเปิด และแผลแกก็จะเป็นการอักเสบอักเสบลองนึกไปถึงว่า แผลตรงนั้นเป็นประมาณเหรียญห้านะ และขอบขอบข้างนอกอ่ะมันจะแดงแดงบวมแดงก่ำแล้วก็นูนขึ้นมาเลยนะ แกก็บอกว่าปวดมากเลยตรงเนี้ยเวลาใส่กางเกงขอบกางเกงไปถูแกก็จะปวดอาบน้ำก็ก็จะแฉะแผลก็จะเป็นสีน้ำตาลเยิ้มๆ แกจะปวดจุ๊บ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 แล้วก็บอกไปหาหมอเถอะแม่เดี๋ยวเป็นเบาหวานอันตราย ถือว่าโชคดีนะวันนั้นที่คุณอ้วนคุณอ้วนชนะภาได้มาชักชวนให้ไปรู้จักผลิตภัณฑ์ของซุปเปอร์ไลท์ค่ะวันนั้นก็ตัดสินใจว่าเราก็ทานมาหลายตัวแล้วก็ทานแต่ว่าก็ยังทานตัวอื่นอยู่แต่มันก็เบาหวานก็ก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยคุณอ้วนเขาก็พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ก็ตัดสินใจไปบ้านที่คุณคำผิวที่ที่บ้านที่ ที่ที่ที่บ้านตรงนี้ค่ะ ที่วงศกรนะคะ ก็ตัดสินใจซื้อมาให้คุณลุง คือ เอส ที ซี ให้คุณลุงคุณลุงทานไปซองเล็กๆซองที่สองค่ะคุณลุงก็บอกว่าเออแอล มันมันไม่ปวดแล้ว แต่ก็เปิดแผลให้ดูแล้วเนี่ยดูซิมันไม่ปวดจากที่มันมันแดงก่ำเนี่ยมันก็สีมันก็จะซอฟลงไป แล้วก็กดกดดูเอออันดับแรกคือที่เห็นได้ชัดคือมันไม่ปวดมันไม่ปวดตุ๊บตุ๊บ แล้วบันทึกคิดไปอีกประมาณสามซองก็ก็ประมาณ สองเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก็ประมาณหกหกซองละ แผลแผลตรงตรงที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ย มันก็จะล่อนออกมาแล้วมันจะรวมตัวกันเป็นสะเก็ด แต่ตรงที่แดงแดงขอบขอบนะก็จางไปเลยหาจางคือไม่ไม่แดงแล้วก็จะเป็นผิวธรรมดา และผิวที่มันก็จะสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่อ่ะ ผิวที่จะดำตอนที่มันจะดำเหมือนแผลก่อนๆมันก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็จางหายไปในที่สุดเลย แล้วเคยถามแกว่าแล้วมึนหัวไหมแกก็บอกไม่มึนปกติแกจะขับรถแกจะวูบแกจะเพลียแกจะง่วงนอนด้วยอาการของของเบาหวานอ่ะคนเป็นเบาหวาน แล้วบางครั้งจะไปหาหมอมาก่อนนะนะ ก็อยู่ที่น้ำตาลในเลือดอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบหรือสามร้อย ปัจจุบันช่วงนี้คุณไปหาหมอเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ร้อยร้อยสี่สิบ แกไม่ต้องพบแพทย์เลยค่ะก็บอกว่ากลับบ้านได้เลยไม่ต้องพบด้วยการโควิดก็ไปพักผ่อนได้เลยจะเห็นได้ชัดว่าหลังจากทาน ทาน เอส ที ซี สามสิบ ไปแล้วอะแกตัวแก แกตัวแห้งค่ะปกติแกคางแกจะทุมพูมแกจะมีมีไขมันเกาะอยู่ใต้คางแล้วก็ตรงเท้าตรงมือแกจะอุ้มๆมันมันมันแห้งลงมันซอฟลงตัวแกก็คล่องตัวขึ้นจะบอกไม่มึนหัวละ ขับรถได้สบายตาก็สายตาก็เหลือบาง นิดหน่อยแกก็ทานก็คือ เอส เอ็น ซี กับ เอส ไอ ซี ควบคู่ด้วยสามตัวเนี่ยทานคู่ไปเลยค่ะ และเมื่อวานเนี่ยแกได้แผลใหม่มาอีกจากการลากกระเป๋าแก แกก็มาให้ดูได้แผลใหม่แล้วก็ลองสังเกตดูนะแผลที่ได้ใหม่กับแผลเมื่อเดือนที่แล้วมันต่างกันยังไง เดือนที่แล้วถ้าได้แผลมาใหม่ข้างๆขอบมันจะแดงตอนที่เราไม่ได้ทานยาทาน เอส เอ ที นะมันจะแดงตรงวงๆใช่ไหม แต่เมื่อวานแผลใหม่ของแกไม่แดง ไม่ไม่แดงก็เป็นเป็นสีที่หนังเปิดแล้วก็มาแตะแตะดูที่แผลดูหน่อยขอขอดูซิ แผลแกรู้สึกจะเป็นสองชั้นอ่ะชั้นในคือมันมันสร้างเซลล์ขึ้นมาแล้วแผลที่มันโดนโดนกระเป๋าขูดนะ มันก็จะลอยขึ้นมาแล้วมันก็จะเริ่มแห้งเริ่มจะหดตัวแล้ว อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะแบบน่าทึ่งมากเลยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วบอกอุ๊ยไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะแกบอกถ้าแกมีแผลเมื่อไหร่อ่ะแผลจะต้องแฉะแล้วจะต้องบวมอยู่ข้างๆ แล้วจะปวดอยู่เป็นสี่ห้าเดือนหรือเป็น เป็นปีๆก็จะอยู่อย่างนั้นนะ จนกระทั่งขาแกเนี้ย มีแต่รอยเป็นจ้ำๆที่ผ่านมานะก็มีแต่จ้ำแผล แต่ตอนนี้แผลที่จาก จากที่กระเป๋าลากหลังจากทาน เอส ที ซี แล้วแผลแกไม่ไม่ไม่ค้ำค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆและก็ที่สำคัญมากคือมันไม่เป็นหลุมอะค่ะมันไม่เป็นแผลเป็น มันจะเนียนเนียนไปกับผิวของของเขาเลยอ่ะ อันนี้ก็เห็นได้ว่าเห็นได้ชัดเลยว่าตัว เอส ที ซี ตัวเนี้ยช่วยในการ ผลิตเซลล์และเซลล์ซ่อมเซลล์ได้อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แล้วตอนนี้แกทานก็ไปเปิดกล่องที่ที่สามแล้วค่ะ ก็ใกล้จะหมด